ค่ะสวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้ครูแขกจะมาแนะนำการสาน พัดด้วยตอกไม้ไผ่นะคะอุปกรณ์ของเราก็มีไม้ไผ่ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะสีแล้วแต่ที่เด็กๆจะเลือกนะคะวันนี้ครูขอเลือกมาแค่สองสีก่อนนะคะขนาดนะคะวันนี้อันนี้ขนาดยาวใช่ไหมคะวันนี้ครูจะแนะนำขนาดที่สั้นลงมาหน่อยเพราะเหมาะกับการที่เราจะทำพัดจิ๋วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามาเลือกตอกกันก่อนนะคะเลือกที่ขนาดที่มัน เท่าๆกันนะคะอ่าสมมติได้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ครูก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตอกเพราะนี่มันยาวเกินนะคะเราก็แบ่งตามที่เราต้องการนะคะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตามขนาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาชุบน้ำ ชุบน้ำนะคะเพื่อที่จะให้ตอกมันนิ่มตัวนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตอกนะคะ มีคัตเตอร์กรรไกรแล้วก็จะมีไม้ที่จะทำด้ามนะคะอ่าตอนนี้ครูก็ ชุบน้ำเสร็จแล้วเมื่อตอกได้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีผ้าสำหรับที่จะ ห่อเอาไว้เพื่อที่จะให้ตอกเขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะเพราะตอกนี้ถ้าเราไม่ได้รับความชุ่มชื้นมันจะแตกนะคะ นะคะอย่างนี้นะคะ อ่าเราเลือกมานะคะ สอง สองสีนะคะวันนี้ครูเตรียมมาสองสี มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะจะใช้ทั้งหมดเก้าเส้นด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะจะใช้สีน้ำเงินสี่เส้นนะคะห่อเก็บไปก่อนนะคะ เพื่อจะให้ตอกกันชุ่มชื้นตลอดจะได้ไม่แตกนะคะ สีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นนะคะเราจะใช้ตอกทั้งหมดเก้าเส้นสองสีนะคะเก้าเส้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นะคะ เราจะใช้สีน้ำเงินตั้งตรงกลาง วางนี่นะคะดูกึ่งกลางนะคะถ้าไม่ไม่ถนัดก็พยายามดูแค่นี้กึ่งกลาง แล้วก็จับวางตรงนี้นะคะ โดยใช้อันที่อยู่ด้านล่างนี่นะคะถ้าเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะเด็กๆมันจะแตกนะคะเปลี่ยนเอาตอกใหม่นะคะให้อันนี้อยู่ข้างบน นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนะคะแป๊บนึง นะคะ เสร็จแล้ว จับตรงกลางให้แน่นพับ ให้ขนานกับเส้นแกนกลาง กดแน่นๆเลย นะคะและอีกอันหนึ่ง เออโทษนะคะอันนี้ทีอันเนี่ยสองเส้น โทษนะคะลูกอ่า ประมาณนี้นะคะ จะเหลื่อมกันนิดนึงได้ไม่เป็นไรนะคะเส้นที่สองใช้สีแดง จับสองเส้นขึ้นข้างบน ไล่ลงมานะคะ เส้นที่สามสีแดง ทำสลับกันนะคะขึ้นลง อ่ะทีนี้คุณจะใช้สีนี่ น้ำเงินใส่กลางนะคะ จับห่างได้นะคะ ปิดด้วยสีแดง จะเรียนรู้ให้สองข้างให้เท่าเท่ากันนะ เสร็จแล้วจับอันที่อยู่ล่างสุด หักขึ้นไปให้ขนาน กดตัวนี้แน่นๆ นะคะ แล้วก็สลับ ลงข้างล่างขึ้นข้างบน นี่นะคะขอเอียงนี้นะคะ โทษโทษ พยายามดึงให้ชิดกันเท่าที่ทำได้นะคะ สองข้างนี้เหมือนกันนะคะ จับขนาดแบบนี้ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำทีละแถบก็ได้ค่ะ ทำทีละด้านก็ได้ พับขึ้นทั้งหมดเลยนะ อันนี้ปล่อยก่อน ทำด้านนี้เหมือนกัน จับหักขึ้นมา สังเกตนะคะ ถ้าตอกเริ่มแข็งนะคะ เราใช้น้ำช่วยนะคะ จุ่มลงไปเลย ก็จะทำอ่าทำต่อนะคะ ทำกันชิดมากเกินไปเดี๋ยวมันจะ ไม่สะดวกหรือจะจะสอดเข้าลำบากตอนเก็บปลาย เริ่มทำใหม่ๆทำห่างได้นิดหน่อย นี่นะคะไปถึงอันสุดท้ายแล้ว กลับด้านมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ มันจะยากตรงนี้นิดนึงในเรื่องของการกลับกลับหลังมานะคะ แล้วก็สอดกลับมาเหมือนเดิม ขึ้นลงขึ้นลงสลับ นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตอกเริ่มแตกแล้วนะคะ มันจะมาชนกันพอดีตรงนี้เลยนะคะ แถวที่สองก็เหมือนกัน ทำ ทำเหมือนกันเลย ต้องกดมุมให้แน่นนิดนึงนะ จะผชนกันพอดี ถ้าตอกมันแตกพยายามจับมันชิดกันนะคะ ให้เข้ามาด้วยกัน เก็บแถวบนก่อนนะคะ สังเกตไหมคะ ตรงนี้จะเริ่มแห้งนะคะ เราจะใช้น้ำช่วย ตัดปลายนิดนึงก็จะโดนอาการสอด ถ้าสอบไม่เข้าเรามีตัวช่วยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อีกด้านก็หักสลับกันค่ะ ตรงหัวนี่จะยากนิดนึง เพราะตอกมันจะแตก เก็บรายละเอียดนะคะ ตัด ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกไป อันสุดท้ายนะคะ พับนี่ขึ้นนะคะ ถ้ามันพับไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ตัดออกตัดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงหัวนี้จะไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะ ตอกมันจะ แข็งเร็วแล้วมันหักง่ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือเสียบ ด้ามนะคะพลิกด้านหลังนะคะด้านนี้อยู่ด้านหน้านี้ด้านหลัง เช็คดูความเรียบร้อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะพัดจิ๋วของเราค่ะ